รวมรถมือ2 jk สวัสดีค่ะ ขอแนะนำให้ชมกับรถมือ2สวยๆนะคะ ไม่อยากพลาดกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะคะ สามารถคอมเมนต์สติกเกอร์ส่งกำลังใจกันมาได้นะคะ ว่างๆกดไว้เลยค่ะสติกเกอร์นะคะทุกท่าน รถเก๋งสวยๆค่ะ เป็นรุ่นท็อปด้วยนะคะ ราคาเบาๆค่ะ รถ Toyota Yaris นะคะ 1.5 ตัวท็อป limited ในปี 08 ราคาคันนี้นะคะ ตัดสดค่ะ 119,000 บาท เกียร์ออโต้ เครื่องยนต์เบนซิน 1,500 ซีซีค่ะ ตัวรถสีดำ เงาดุดันดูดีนะคะ ภายในกว้างสะอาดค่ะ เครื่องดีแน่นๆนะคะ ล้อแม็กขอบ 15 กระจกไฟฟ้า วิทยุจอสัมผัส เพลงเพราะนะคะ วิทยุนี่เป็นวิทยุจากโรงงานจากศูนย์มาเลยนะคะ ภาษีพรบ 69 ค่ะ มีกล้องถอยหลังนะคะ โคมไฟหน้าแต่งสีชาสวยๆ เลขไมล์ 174,000 โลค่ะ รถอยู่รังสิตคลอง2นะคะ 119,000 บาท สนใจโทรคุยโทรสอบถามและนัดดูรถตัวจริง แนะนำให้ติดต่อผู้ขายล่วงหน้าตามเบอร์โทรใต้คลิป และควรเดินทางไปดูด้วยตนเองดีที่สุดนะคะ สวัสดีค่ะ